เสียง ธรรม ยามอรุณ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เช้านี้ เป็นโอกาสที่ได้ มาเติมองค์ความรู้ปัญญาให้กับจิต จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้น ของสรรพสิ่ง ทั้งหลาย เป็นอมตะธาตุ คือไม่เกิดไม่ดับ เป็นธาตุรู้ รู้อยู่ ตลอดมาและตลอดไป แต่เพราะจิตไม่รู้ความจริงแห่งธรรมธาตุตนนี้ แห่งความบริสุทธิ์ หมดจดแห่งจิตนี้ จิตนี้ จึงชื่อว่าจิตตอวิชชา ความไม่รู้แจ้งจิต การเติมองค์ความรู้ให้กับจิต เพื่อจิต มีองค์ความรู้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ชื่อว่ารู้แจ้งจิต เป็นจิตตวิชชา ซึ่งแค่พลิกนิดเดียว จากไม่รู้ ก็รู้ขึ้นมาเท่านั้นเอง ดังนั้นเราทั้งหลายฟังธรรม ไม่ต้อง ใช้ความจำ ใช้ความคิดใช้ความรู้อื่นใด เพราะทั้งหมดนั้น เป็น เรื่องของอดีต หรือไม่ก็ เรื่องอนาคต มีความคิด มีความนึก ไม่ได้ ตอนนี้ ไม่ได้ ปัจจุบันนี้ ธรรมะเป็นเรื่องของปัจจุบัน ธรรมะเป็นเรื่องตอนนี้ไม่ใช่เรื่องข้างหน้า ไม่ใช่เรื่องข้างหลัง แต่เป็น ความจริงที่ประจักษ์ ความจริงที่ได้แสดง อยู่ ตรงหน้า ก็คือตอนนี้ ตลอดมาแล้วก็ตลอดไป อย่างเสียงที่ได้ยิน ก็ได้ยินไป ตามความเป็นจริงนั้น การได้ยิน ก็เป็นชื่อ เป็นชื่อขึ้นมาว่าได้ยิน <coughs> ได้ยินอะไร ก็ ใช้ความจำ มา ใช้ความคิดว่าเสียงที่ได้ยินนี้มันดีหรือไม่ดี ความรู้สึก มันสบายถูกใจ ไม่สบายไม่ถูกใจ ทั้งหมดนี้มันจะเลยปัจจุบันไป แต่ถ้าแค่รู้ หรือตื่นรู้อยู่ณตอนนี้ ก็มันจบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรต่อ มันแค่รู้ รู้แล้วก็ ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความนึกคือความจำไม่มีความคิดคือสังขาร คือมันจบไปใน ในทันทีนั้น จบ แบบ เงียบ เงียบเรียบ ไม่มีอะไร เพิ่มเติม เสริมต่อ ก็คือจบแบบไม่ต้องทำอะไรนั่นแหละ เป็นการ ที่ เป็นจิตต วิชาคือรู้แจ้งจิต ก็คือพร้อมพรั่ง ในการรู้ เมื่อใดที่รู้แจ้งจิต ก็จะเห็นจิตตสังขารไปพร้อมพรั่ง ซึ่ง การรู้นี้ หรือ วิชา รู้แจ้งนี้ ก็รู้ไปพร้อมพรั่ง โดยไม่ได้แยก ไม่ได้แบ่ง ว่าเป็นอะไร คือเป็นเนื้อเดียวกันแห่งธรรม คำว่าไม่ได้แยกไม่ได้แบ่งก็คือไม่ให้ค่าแต่การรู้นั้นรู้ไปพร้อม รู้ไปพร้อม ในความเป็นจริง การรู้แจ้งจิต จิตคือธาตุ คงที่ คำว่าธาตุคงที่ก็คืออมตะธาตุ และก็รู้ ธาตุที่ไม่คงที่ ก็คือสังคตธาตุ จะเรียกว่า ธาตุคงที่ก็คือ อสังขตธาตุก็ได้ ธาตุไม่คงที่ก็ สังขตธาตุก็ได้ อะก็คือไม่ สังขตะก็คือปรุง คือไม่อาจที่จะปรุง คือยังให้เกิดหรือทำลายให้หายไปได้ ส่วนสังขตธาตุธาตุที่ถูกปรุงได้ ถูกกระทำได้ ยังให้เกิดแล้วก็สลายหายไปได้ตามเหตุปัจจัย ดังนั้น เราทั้งหลาย แค่ตื่นรู้อยู่ภายในนี่คือมรรควิธี หรือสั้นๆก็คือแค่รู้ แค่รู้นี้ มันไม่มากไปไม่น้อยไปพอดีพอดี รู้แล้วก็จบแค่นั้น รู้แล้วไม่ปรุงต่อชื่อว่าแค่รู้ เมื่อไม่มีเสียงก็จะเงียบ พอมีเสียง ก็มีความกระเพื่อม ขึ้นมา แล้ว ถ้ามีการ ให้ค่าให้ความหมาย สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น เช่นความสุขความทุกข์ ความจำได้ ความ คิดทั้งหมดนั้น จริงๆเป็นธรรมชาติของเขาอยู่เช่นนั้น แต่เมื่อไป ไปให้ค่ากับสิ่งนั้นๆสิ่งนั้นๆก็กลายเป็น ของเราขึ้นมา หรือเป็นเราขึ้นมาหรือเป็นอัตตาขึ้นมา ทั้งๆที่ว่าเขาแค่เป็นธรรมชาติ ที่เกิดได้ดับได้ตามเหตุปัจจัยเท่านั้น สิ่งที่เป็นธรรมธาตุตั้งต้น เขาก็เป็นของเขาอยู่เช่นนั้น ความเป็นเช่นนั้น ไม่ได้เป็นอะไรอื่น มันควรที่จะจบอย่างนั้น แต่ทำไมถึงมันยืดยาว มันบานปลาย มันเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด ก็เมื่อไป อะไรกับ ธรรมชาติหรือธรรมธาตุ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เมื่อไรมีธรรมชาติเมื่อนั้นก็มีธรรมธาตุ เมื่อไรมีธรรมธาตุเมื่อนั้นก็มีธรรมชาติ ทั้งสองนี้ทั้งสังคตธรรมอสังคตธรรม เอาอย่างใด ปฏิเสธอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่ง นั้น ชื่อว่าไม่เป็นกลาง เพราะเลือกข้าง แล้วใครเลือกข้างก็มีอัตตานั่นแหละเลือกข้าง ทำไมมีอัตตาก็เพราะมีอวิชชา ถ้าไม่มีอวิชชาอัตตาก็ไม่มีการเลือกข้างก็ไม่มี มันจึงเป็นกลาง กลางตรงนี้ก็คือ ยอมรับ ทั้งหมดยอมรับทั้งสิ้นแห่งธรรม สังขารก็ ก็แค่รู้ วิสังขารก็แค่รู้ ก็ แค่รู้เห็นตามความจริงเท่านั้น ไม่ได้มาก ไม่ได้น้อยกว่านี้ เรียกว่าพอดีพอดี การรู้ความจริงนี้ไม่ใช่รู้เพื่อ อะไรอื่น ก็คือรู้อยู่กับรู้ รู้ แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่งก็จะไม่มี ทุกข์หรือวัฏฏะ การเกิด แล้วแล้วเล่าเล่า ก็คือไม่มี ใครเป็นทุกข์ ไม่มีใครเป็นไปกับวัฏฏะไม่มีใครเป็นไปกับการเกิด ทุกข์ก็มีอยู่เช่นนั้น วัฏฏะก็ก็เป็นเช่นนั้น การเกิดก็เป็นเช่นนั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่า เขาก็เป็นของเขาอยู่เช่นนั้นแต่เพราะไป ถือครอง ไปให้ค่าขึ้นมา ความเป็นเช่นนั้นก็กลายเป็น เรื่องของเรา เป็นเราเป็นอัตตาขึ้นมา เพราะความไม่รู้เท่านั้นเอง ถ้ารู้ความจริงก็ก็จบ จบแบบ ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ลำบาก เพราะความจริงนี้เขาจบของเขาอยู่แล้ว เสียงที่ได้ยิน ได้ยินที่ใด ก็จบที่นั้น และสิ่งที่เป็นเบสหรือเป็นฐาน เรียกว่าธรรมธาตุตั้งต้น หรือต้นธาตุต้นธรรมนี้ ก็เป็นอยู่เช่นนั้น ความเป็นอยู่เช่นนั้นเป็นความจริง ที่คงที่ เป็นความจริงที่เป็นสัจจะ เป็นความจริงที่ไม่อาจ มีผู้ใด ไม่อาจมี ผู้มีอำนาจใด ไม่อาจมีสิ่งใดจะมีอำนาจ เหนือกว่าความจริงที่กล่าวไปแล้วนี้ ดังนั้นจิตไม่รู้ความจริงชื่อว่า จิตตอวิชชา เมื่อจิตรู้แจ้งตามความเป็นจริง ก็คือรู้แจ้งจิตเอง ก็จะรู้แจ้งทั้งหมด เป็นจิตตวิชชา ซึ่งควรที่จะ ไปเป็นไปมีอะไรขึ้นมาอีกไม่ได้เพราะนั้นความเป็นอย่างนี้ก็เป็น ธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น จิตต อวิชชาหรือจิตตวิชชา ก็เป็นธรรมอยู่อย่างนั้น ซึ่งไม่มีเราในความเป็นเช่นนั้น การที่รู้ชัด รู้แจ้งความเป็นจริงว่าไม่มีเรานั่นแหละ ก็จะเป็นธรรมที่บริสุทธิ์เป็นวิสุทธิธรรมเอง ก็คือสิ่งนั้นไม่มีเราเข้าไปเจือปนหรือไม่มีใครเข้าไปเจือปนในธรรม ธรรมนี้ก็ชื่อว่าเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ เมื่อกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์แห่งธรรมชื่อว่ากลับคืนสู่บ้าน บ้าน ที่แท้จริงซึ่งเป็นความบริสุทธิ์หมดจด เป็นความสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งธรรม เป็นความหมดจด ถึงที่สุดเรียกว่าบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด ซึ่งไม่มีอะไรยิ่งกว่า ไม่มีอะไรมากกว่า เป็นที่สุดจบ เป็นที่พบ กับความเป็นจริงโดยถ่องแท้ ดังนั้นเราทั้งหลาย ที่ยาก ที่ยุ่งที่ลำบาก ที่ทุกข์แล้วทุกข์เล่าเพราะความไม่รู้แค่นี้เอง กลับมาตื่นรู้ ก็จะเห็นความจริง อย่างถ่องแท้เต็มหัวใจ ยอมรับความจริง ยอมสิโรราบ ต่อพระธรรมความเป็นจริงนี้ต่อพระสัทธรรม คือความเป็นจริงที่ตลอด กาล เรียกว่าไม่มีกาล คือตลอดกาล ความจริงที่ เป็นอากาลิโกก็คือพระธรรม เป็นความจริงตลอดกาล ตลอดมาและตลอดไป ไม่มีกาลเวลา ไม่มีอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน เพราะความจริงนี้เป็นเนื้อเดียวกัน ตลอด กาลชื่อว่าอากาลิโก จิตประจักษ์แจ้งความจริงก็จบการเรียนรู้การศึกษา การเติมองค์ความรู้ให้กับจิต ก็แค่ฟังนี้ก็พอแล้ว แค่ฟัง ก็สมบูรณ์ แห่งธรรมแล้ว แค่เปิดจิตรับธรรม อย่าใช้ สังขารใดๆ ไม่ว่าจะเป็นความจำความคิดความรู้ใด มาเทียบเคียง มาทำให้เข้าใจ ไม่ต้องให้จิตรับธรรมและเข้าใจไปเอง โดยเป็นเนื้อเดียวกับธรรมนั้น จึง ไม่มีภาษา ไม่มีอะไรขึ้นมา มันเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นไปพร้อมพรั่ง แห่งธรรมเอง สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นก็ดับ สิ่งใดไม่เกิด สิ่งนั้นก็ไม่ดับ ความรู้พร้อมพรั่งเช่นนี้ โดยไม่ต้องอธิบาย เป็นภาษาใดก็ได้ เป็น ความยุ่งยากขึ้นมาอีก เป็นความสมบูรณ์พร้อมดังที่กล่าว ขอ พระสัทธรรม อันเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมด้วยองค์ความรู้อันยิ่งยวด จงแผ่ไพศาล ถึงสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมด ทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาล จงตื่นรู้ แจ่มแจ้งเบิกบานในธรรมเต็มหัวใจกลับคืนสู่บ้าน ที่แท้จริงคือความไม่มีไม่เป็น เป็นหนึ่งเดียวกันกับ สัจธาตุทั้งหมด เพื่อสิ้นสุดเพื่อพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด อย่างถาวร ไม่กลับเป็นอย่างอื่นได้อีก ขอทุกดวงจิตจงพ้นจากวัฏฏะ ให้หมดไม่เหลือ แม้แต่ดวงจิตเดียววัฏฏะนี้ต้องจบต้องสิ้นลงในยุคนี้ สาธุสาธุสาธุ